เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้อยู่ผมเองต้นกล้ากับช่อง rukimtpx นะครับ ตอนนี้อยู่ในเกมของ Roblox Map IMAGINE ขอท้าความไว้ก่อนว่าแบบนี้น่าจะเกี่ยวเป็นแนวเกี่ยวกับการสืบสวนการฆาตกรรมภายในบ้านนะครับ ก็นั่นแหละแบบแนว horror แล้วมันออกแนวสืบสวนนิดหน่อยนะครับถ้าใครพร้อมกันแล้วไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับผม Let's go
Wait
คุณฟอร์เยอะ
Wait for player ต้องรออีก
รอสักไป
ไม่มีหลัก มาดูกัน
เฮ้ยมาแล้ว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 โอ้
มาแล้ว
Develop
เอฟ
Develop by 646 Studio
จบแล้วที่เป็นเกม Steam บัก
Steam บอกต่างหากบักอะไร อุ้ย
คอลเลอร์เอลิเมนต์
มีโหวตห้องด้วยเหรอ
ไม่มันคือ chapter มันคือตอนมันมีให้โหวต
อ๋อ chapter เหรอ งั้นก็อันแรกก่อนดิ
10วิ
ต้องโหวตต้องโหวต
โอ้มันมีเยอะมากมีเยอะมากเอามาแรงก่อนแล้วกัน
โอ้ อันแรกก่อน
อุ๊ย
อันแรกก่อน อันแรก
มันต้องเก็บไฟฉายไฟแช็กนะ
น่าจะมีสแปม
โอ้วันที่12โอ้ย
ปี 198
ได้ปี1987
โอ้ย 1987 ด้วยอ่ะ
โคตรเก่าอะ
12เย็น
ต้องอายุ20กว่าแล้วมั้งไม่ดิ30กว่า
เดี๋ยววะ
เฮ้ยกูลืมเปิดเสียง
ปรับจอใหญ่เลยปรับจอใหญ่ มันก็ต้องปรับจอใหญ่แล้วปรับ
ไม่มีไฟฉายครับน้องอันนี้ต้องเติมต้องไปหาตามทางครับน้อง
แล้วทำยังไง เปิดยังไงอะ
โอ้โหตัวแม่งเดินอย่างช้าเลย
กดอะไรเปิดอ่ะเฮ้ย อะไรอ่ะ วิเราเปิดประตูยังไงอ่ะ What
โอ้มืดมืดมืดกลัวจังเอาห้องนี้มา
กด กล้า
โอ้ยได้เงิน 1.5
ไม่เก็บกุญแจ
เจอกุญแจ กุญแจ
เก็บกุญแจหน่อย
เก็บดิเก็บดิ
อ่ะกูเองอ่ะกูเองเก็บไงวะ
เก็บให้เพื่อน
มีปลั๊กไฟ
เก็บเลย
เก็บได้ไหมเดียว
มีปลั๊กไฟเปิดไม่ได้
ครับ
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เนี่ย
นี่
ไฟแช็ก
โอ้ไฟแช็ก
กดแท็บ
แช็กแล้วเจอไฟแช็กแล้ว
กดอะไรเก็บอ่ะ
ต้องซื้อไอ้เหี้ยไฟแช็ก กดเฉยๆบ้างกูอะ
กดอะไรวะกดเลขหนึ่งอะ ไม่ใช่
Kitchen key กูได้กุญแจห้องครัวมา
อันนี้ห้องกินข้าว
คิทเช่นคี ไปไหนต่อ
เฮ้ยเปิดไฟ ห้องได้
เปิดปิดไฟห้องได้แต่แสงสว่าง
เออเต็ม
เก็บเงิน รอด้วยฮะรอด้วย
ไหนบุ๊กไปไหนแล้ว
นี่ไงนี่ไงประตู unlock โอ้ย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 
ตามไปนี่ไหมกล้าไปนี่ไหม
คน
ฮะ
ลากไหมต้องลากไหม
อุ้ย
ไปนี่ไหมไปนี่ไหม
เอ้า
ไม่มีอะไรแล้ว
ไอ้ดิวมึงเป็นอะไรอะชอบเดินดันอะ
โอ้มาแล้วเปิดห้องครัว
กลัว ไม่มีอะไร
สำรวจฮะสำรวจ มีแก้ว
สว่างแล้ว
มีใครมีกุญแจ basement ยังอ่ะ
เออไหม
ต้องหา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 
ได้เงินมาอีก
เดี๋ยวกูไปชั้นสองก่อนแล้วกันมืดดี
ไปด้วยไปด้วย
เฮ้ย สำรวจห้องนี้กดให้หมดก่อนดิ
ตามมา
เฮ้ยทำไมตรงนี้มัน
แยกกันหา
เปิดไฟได้ไหมเปิดไฟได้
อุ้ย
อุ้ยเหี้ย
เสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไร
ไอ้บุ๊ก
กูคนเดียวนะเนี่ยเอ้า ไอ้
มา
ยังไม่ผิดอ่ะ
โอ้ยมืดมืดไอ้เหี้ยมองไม่เห็น
เฮ้ย
มืดดิ
เกิน
กูเก็บไฟฉายก่อนได้ละ
ไหน
มีสวิตช์ไฟอยู่ไม่ใช่เหรอเปิดสวิตช์ไฟ
เฮ้ยไม่ใช่
ไหนอะเก็บตรงไหนอะ
นี่มัน
จิ้มจิ้มจิ้ม
นี่กดปิดไฟแช็ก
กดอะไรไฟฉายอ่ะอ๋อแท็บ ใส่ไง
หมดนะไฟแช็กมีหมดนะ ไฟแช็กมีหมด
มีหมดด้วย ทางขึ้นมา
เฮ้ยเปิดไฟได้ เอ้ยเอ้ยโหมืด
ใคร
โอ้
มึงจุดไฟแจ็คดิ
กูเอง
โอเค
เหรียญบาท มันมืดเกินนะเนี่ยแบบเนี้ยน่ะโอ้โหมืดแบบมืด
กูเปิดไฟพวกมึงเห็นไหม
กูได้กุญแจกูได้กุญแจ
โอ้โหต้องใช้คนละแล้ว
กูได้กุญแจห้องไฟฟ้าได้กุญแจ
ไฟ
โอเคฮะ
ห้องไฟฟ้า
ใครมันหรือเปล่านะ
โอเค
ไอ้ครับปิดทำไมเว้ย
เสียงอะไรเมื่อกี้
มันมีไฟให้เปิดไหม
เนี่ยเปิดเนี่ยสวิตช์ไฟ
นี่ไงเปิดไฟได้
แล้วกูปิดยังไงวะ
โอ้ยนี่คือเปิดแล้วเหรอ
เฮ้ยอะไร ได้
ข้อความ
เฮ้ยกูตีนห้องกูตีนห้อง
มีข้อความให้อ่านด้วย
On business trip
อุ้ยมีห้องนี้มีห้องด้วย
ไปเที่ยวงานอะไร
บ้านมึงใหญ่จังวะ
โอ้ยกูจะเปิดประตูได้แล้วมึงไปห้องไหนกันแล้วเนี่ย
โอ้ยมืดจังมืดจัง
บ้านคนรวยฝรั่ง
ไม่มีอะไรเลย ไปดีกว่า
เนี่ยข้างล่างยังสำรวจไม่หมดเลย
เอาห้องครัวสำรวจเสร็จยังอะ
ยัง เปิดยังไงวะเฮ้ย
เนี่ยห้องเนี้ย
เออเปิดได้สุด
ไม่ไปห้องมืด
เดิน
นี่ห้องมืด
Basement ล็อก
อุ้ยตรงนี้มีกุญแจ
เฮ้ย
กุญแจ basement ไหม
item key เออน่าจะ basement แหละ โอ้ตรงนี้มีไฟแช็กอีก
เปิดห้อง
เก็บ
โอ้โห โอ้ไฟแช็ก
ไอตรงห้อง basement น่ะกูได้ยินเสียงใครมันเคาะอะไรตรงห้อง basement ไม่รู้อ่ะ
เอ้ยโทรศัพท์ได้บุ๊ก
ไอ้นี่ให้เติมซื้อ
เออ99
แยกกันหาแยกกันหา
ไอตรงห้อง basement ห้อง
กาลาดมี
ใช่เนี่ย
basement มันมีเนี่ยไอกูได้ยินเสียงเคาะอ่ะมึงได้ยินเสียงไหม
<coughs>
การกุญแจกาลาดต้องการกุญแจกาลาด
basement มึงเปิดยังอ่ะไอห้องตรงนู้นอ่ะ
ยังไม่เปิด
เสียงมันมีคนเสียงเคาะอ่ะ
นั่นครับ ตัว อ๋ออีแจ็คแฟนทัส
อุ้ยอุ้ยทางมืด
ไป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 
อุ้ยเฮ้ยลง
ไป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 
มีคีย์อุ้ย
โอ้ยใครบีบแต่เลย
ไม่ใช่กูแล้วหนึ่ง
ตัวมันร้องไง
กูได้คีย์มาน่ะมันเอาไว้ทำอะไรเหรอ
โอ้โห ลูก
มาตัดอันนี้มั้ง ถังสี
เฮ้ยมืดจังอ่ะ
เราได้ไฟแช็กเดียวเหรอ ไปครีม
โอ้ไฟหมด
กา
เดินเอาเยอะ
ไฟ
มีกาตรงนี้ด้วย
มันเดินไปไม่ได้
โอ้ความสว่างไฟอ่อนจริง
โอ้ยมืดเกินมืดเกิน
เฮ้ยกูอยู่ข้างบนอยู่ไหนอ่ะ ไม่มีกาลาดอ่ะไม่มีประตูกาลาด ข้างบนมีไฟแช็กกับ
ๆ
ไม่ได้ยินเสียงไหม
แป๊บนึงนะต้องใส่สองข้าง ไม่เห็นมีก็นี่ไงมี
โดยที่ ที่มีสิงโต
เองกูแทงเองกะ
มีหิมพานต์
เนี่ยกูได้ยินเสียง
กล้าใครเดินนะ
ไม่ใช่กู
กูแทงเองมานี่
อันนึงกูเปิดไฟก่อนเอ้ามันเปิดไฟไม่ได้เฮ้ย
ไปไหนกันวะ
มา
มาเปิดให้
มึงไปไหนกันแล้วเนี่ย
เปิดไม่ได้
ไอ้ปูน
เฮ้ยมีชั้นลงใต้ดินเด้อหรือเราอยู่ชั้นสองวะ
ปูนปูนเป็นบ้านดู
ภาพสวยมาก
เฮ้ยมีรอยเลือด
อืม
กูเดินตามใครไม่ทันแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยมีรอยเลือดด้วย
อุ้ย ไฟดับ
อะไร
ไฟแช็กหมดไฟ โอ้มีชั้นใต้มีชั้นข้างล่างอีก
มีช่องแอร์ ไอ้ดิวอยู่ไหน
กูอยู่ตรงไหนไม่รู้อ่ะเดินวนทั่วหมู่บ้านเลยเลยเนี่ย
ปล่อยแล้วกูปล่อยแล้วกันกูปล่อยแล้ว
ตายแล้ว
กูไม่ทันใครอ่ะ
She is dead. She is she dead.
ดีอะไร
She said she said she said she said go to Hawaii
หาพลังงานในบ้านนี้หาเครื่องสับ
เสียงกระจกแตก
เอาเอาบ้านไฟดับเฉย
พลังงาน
ต้องการที
โอ้ เฮ้ยมีไฟแช็กอีกแล้วโอ้ยเยอะจัง
กูอยู่คนเดียว
โอ้ย อุ้ยไฟยักษ์เต็มเลยก้า
โอ้ไฟตรงนี้ก็มีไฟแช็ก จำ
โอ้ยค้างไฟแช็ก
บ้านเราไฟดับบ้านเราไฟดับ
เอ้า
ไม่ใช
ไฟติดยาก
่ เอมไปเถอะ
ไปกล้าฟิวเนี่ยฟิว
โอ้ไหน
ขับสวิตช์เออนี่ไฟติดละ
สวย ฟิวอยู่ตรงนี้โอ้แล้วตรงนี้ไฟแช็กจังเยอะ
เออมันจะเผาบ้านเนี่ย
ให้ไปในสเตซี่รูม
มืดจังวะไอ้ปูนกดครั้งเดียวแล้วก็ถอยออก
เฮ้ยกูอยู่คนเดียวในชั้นใต้ดิน
ไหนวะกูยังไม่รู้เลยกูตามใครไม่ทันกูเลยไม่ได้เดินตาม
มันก็อยู่เฉยๆเฮ้ย
เปิดไม่ได้ได้ไหมไม่ได้
เฮ้ยตรงนี้มันมีทาง
สเตซี่รูม
ปูน
กูเจอพวกมึงแล้ว
มึงอยู่ไหนกันนะ
หาอะไรมาทุบอะก้าต้องหาอะไรมาทุบ
หามาทุบเหรอ
เออ
ไอครีมนั่นปะ
Stacy room อะไรคือ Stacy room ฮัลโหล
นี่ไงเนื้อเรื่อง รอยเท้า อ๋อของเล่น อ๋อหาชิ้นส่วน
เฮ้ยไปหากลับไปบุ๊กดีกว่าไอ้บุ๊กไปหากลับไอ้บุ๊ก
มานี่ อยู่ชั้นสอง นี่ไงมันให้หาเนี่ยมึงเห็นไหมมึงดู มองบนพื้นไอ้ปูนมึงมองบนพื้น
เออ เห็น
ที
อ๋อตัวที
แล้วตัวที่อยู่ในห้องสเตชี่มันอยู่ตรงไหนของมันวะเนี่ย
เดียว ไม่รู้กูเห็นแค่ตัว X กับตัว L แล้วก็ตัว S เนี่ยให้มันให้หา
ตัวทีเหรอ
ใช่ ในห้องสเตที่
นี่ไงตัวที
ซึ่ง
มึงหาอะไรมึงการอะไรเยอะแยะวะ
มันจะเป็นตัวใหญ่ๆ
ก็นี่ไง
วางดีกว่า
เนี่ยตัวทีวางยังไง นี่ไง
กดวาง
เนี่ยมันอยู่ห้องเนี้ยเนี่ยมันอยู่ห้องเนี้ย
แล้วทำไมกู ไม่เห็น
มันแอบอยู่ซอกเนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ย
ทำอะไรก่อน ใครเคาะอะไรอ๋อนี่
ใครเคาะ อ๋อ
ผีผีผีนะ
โอ้ แล้วก็รอวาร์ปเหรอ
ไม่
เอ้า
ภาพหาย
ไอ้ดิวข้างหลังมึงอะ
ผี spawn แต่ spawn แล้ว
โอ้
ไม่ใช่กูไอ้เหี้ย
ทำไมผีมันถึงน้อยจังอะ
ใครมันวาดเล่นทิ้งไว้ตรงนี้วะ
ไอ้ผีมันถึงน้อยจังแล้วก็เดินขังแล้วก็ตาย
โอ้ย ของน้องกูก็ยังพูดอยู่เลย
หาของในสถานอะไรอีก
ไปเข้าไปซ่อน
หาอะไรต่อเนี่ย Stacy room
ไม่รู้
ไฟฉาย
ตามหาไม่เจ
แล้ว
กันไฟ
อดิข้างล่างกูเจอเต็มเลยกูเดินกับไอ้ปูข้างล่างอะ
หา โอ้
มันมีลูกศรชี้มาตรงเนี้ยบุ๊ก
ยกอะไร แป๊บนึงแป๊บนึง
นี่อะไรโอ้
เอาไอ้เดี๋ยว
กูขึ้นไปข้างบนกับแป๊บ
เฮ้ยบุ๊กประตูลับ
เฮ้ยอุ้ย
นี่ไงจริงๆด้วย
ไอ้กะ ใครโดนบดไปอะ
ไม่กู
บนก่อน
ดูตามลูกศรไง
แป๊บนึง
โอ้ยประตูแล้วบ้านมันกว้างไปแล้ว
พวกมึงอยู่ตรงไหนกันเนี่ย
ก็เนี่ยเข้าซอกซองที่
กูอยู่ตรงซอกประตูไงกูเป็นคนเปิด
หน้าประตูไหน
ข้างในห้องอ่ะ
เนี่ย
Stacy room อ่ะ
ห้องที่หาตัวทีอะไรกัน
พวกกูอยู่ไหนเพื่อน
กูอยู่ที่เดิม
เนี่ยทางนี้กูเปิดประตูทางลับนี่มันมีลูกศรบอกอยู่ก็เลยเข้ามาแม่ง
มา
นี่
แล้วไหน
สรรหาสร้างน้อยเฮียคนทำอ่ะคนทำบ้านเนี้ย
กูตามไง
แทง
เลยเพื่อนตากล้องจะเดินตามแถวหลังเอง
ห้องใต้ดิน
ไปอยู่
Stacy's actions are getting out of control.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมหน้ายืดอะเมื่อกี้
She hasn't been getting any sleep lately.
เป็นแบบ mimic
Jack says that some nights she goes into his
เอา เดินไปต่อ ไม่ได้
อ๋อต้องรอฟัง
room and just stands there.
ฟังก่อน
แสบหูมากอะเสียง
ดู ข้างหลังกูดูหลัง
Rufus just went missing and she hasn't even acknowledged it.
เองมึงดูข้างหลัง
ไปดูทาง ไหน
I've never seen her like this, and I don't know what
หลับตาดู
กลัววะผีมันน่าจะ
to do.
spawn แล้วแหละ ดูจากทรง
เดือนแดง
อ้าวทำไมเดินต่อไม่ได้
อุ้ยอุ้ยเหี้ย
อู้ อะไร
อะไร
นะ
อะไร
กูดู
ฝาก
ไม่เห็นเลยไม่เห็นอะไรกันเลย
มันดูซ้ายกันหมดโอ้โห
วิ่งผ่านไป
ใช่กูจะมอง
ไม่ได้มอง
เอ้ากูอยู่ข้างในคนเดียว
กูมองวิทยุอยู่เกิดอะไรขึ้น
โอ้จบแล้ว
ดูฝั่ง
ทำไมข้างล่างมันสว่างกว่าข้างบนวะเนี่ยอยากจะรู้
เฮ้ย
ไม่มีอะไรอ่ะ ว่างๆใช่ว่างๆเฮ้ยทำไมเลือดขึ้นอ่ะทำไมมีขีดเลือด
อะไรนั่นน่ะ ดูให้หมดตรงนี้มันไขปริศนา
เอ้ยมี
อยู่ข้างหลัง
เฮ้ยกุญแจตก
กุญแจกุญแจ
เก็บดิ
มีขีดเลือดแล้ว
โอเค
อยู่ดีๆก็มีขีดเลือด
เดี๋ยวเลื่อนรถ
มี
อ๋อ
เดี๋ยวเลื่อนรถอ่ะทุกคน
หาความลับในเอ้าแล้วทำไมไอ้
เออเลือดกูลด
โอ้ไอ้ดิวทำไมเลือดมันลดอ่ะมึงดูบนหัวมันดิ
เฮ้ย
เห็นแล้วบอกอยู่
ไอ้ดิว
ไอเดียวคือผู้ถูกเลือกอ่ะ
ไอ้ดิวระวัง ไอ้ดิวระวังตา
เฮ้ยเอาฟังกันเลย
ไอ้นั่นเดินหาผีนั่นนะ
เฮ้ยหารูปเหรอ
นี่ไง
อ๋อคลิกรูป
เฮ้ยเดี๋ยว เห็นไหม
หนึ่ง
ประตูเปิดยัง
ดิสดอกมันบัก ประตูนั้นเปิดไม่ได้
ภาพเหมือนกันไหม
puzzle เหรอ
อ๋อให้เลือกรูปแล้วก็เปิดประตูได้
ต้องภาพให้เหมือนกัน
รูปม่วงดิ
เออลองทีละรูปไหม
อะไร
ไม่ใช่
ใช่ไหมคำใบ้
คำใบ้ยังไง
ก็นี่รูปภาพ
อ๋อหนึ่งหนึ่งคืออันนี้
อันนี้หนึ่งอันนี้
อ๋อโอเค
แต่สองกับสามไม่รู้อ๋อนี่หนึ่งสอง
ไม้อันนั้นอันนั้น
เอาหนึ่ง หนึ่งเป็นอันไหนหนึ่งเป็นฟาง
ต้นไม้หนึ่งเป็นต้นไม้อันนี้เดี๋ยวหากัน สองเป็นอันนี้
ไม่ต้นไม้อีกอันดิ
ต้นไม้สีชมพูอันสองอะ รูปสองอะ
เอ้ยกดเลยเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่
เอาเข้าไป
ต้นไม้สีชมพูอันที่สาม
อันนี้ถูกแล้วใช่ไหมถูก
นี่นี่อันนี้อันนี้ใช่อันนี้อันสอง
แล้วเนี้ยอันนี้รูปสองรูปสองอันไหน
เดินเข้าไปข้างหน้าป่ะ
ของพวกมึง
เดิน
ใช่คือไม่เห็นอะไรเลยนะเนี่ยถ้ามีทางตรง ยาวยืดเลย
งั้นก็ไปทางตรงดิ
ยาวยืดยาวยืด
ค่อยแก้ปัญหา puzzle ไม่ได้
แล้วที่สองยังหาไม่เจออ่ะ
แล้วทำไมมันบอกว่า Open the door Open the red door
ก็ต้องไขปริศนานั้นก่อนแล้วประตูจะเปิดเพื่อน
เปิดประตูไม่ได้
ไม่ได้ต้องการ
ประตูนี้
กุญแจที่ไม่รู้จัก
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลย
ทางตันนะ
ทาง
ไปตันอุ้ย
เฮ้ย อะไรอะ
อะไร
ไม่รู้กูเดินไป
ชาวเกียวเหรอ
เราเดินไม่ได้
อ๋ออ๋อ
เดินไม่ได้โอ้
เฮ้ย
ไปเชือกเชือก
เจ้าชา
ไม่มีเชือกทีคีเลดคีอะ
เชือก
สเตซี่คี
เอา แล้ว puzzle อะ
เนื้อเรื่องอะไรก็ไม่รู้
เปิดประตูนี้มั้ย
งง
กุญแจ
เป็นไง
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้มืด มืดตึบ ปูน
เป็นไง
กูแทงกูแทงกูแทง
โอเคมา
เฮียไม่รู้โอ้ย
เหี้ย
ทำไมกระพริบงั้นดิ
ตกใจตกใจ
เฮ้ยเดี๋ยวปิดอะไร
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยไม่เล่นอย่าง
เอ้ย
ปิดอะไรวะ
นี้ไม่เล่นนะสิ
แม่ฮะ
ไม่แปะนะเป็นตัว
อ้าวกล้า
แม่เกือบแล้ว
เอ้ยเปิดได้เว้ย
เฮ้ยกูเอง อ่ะ
อ่ะไปเลยเพื่อน
ยังสำรวจไม่หมดเลยห้องเมื่อกี้
ไม่ต้องทำแล้วกู
เฮ้ยทางนี้ขวาตัน
เอาว่ะ
อันนี้รูปเจอละ
อ๋อ
โอ้โหกูแคปรูปเลย
สองโคตรเขาอย่างนี้เว้ย
เงิน
นี่แคปรูป หนีหน่อย
ม่วงพระจันทร์แล้วก็อันนั้นไปกับ แดงม่วงมืดสว่าง
โอ้ยหูฟังหลุด
คุณเขียวเขียวเขียว
โคตรตึงอ่ะ Open the Red Door อ่ะประตูแดงอ่ะโคตรตึงอ่ะ
ม่วง มืด
มันจะไปกลัวอะไร
สว่าง นี่ไง
ที่คุณผ่าน
โอ้เปิดประตูมาแล้วโอ้
โอ้
โอ้โห แล้วก็ยังมา
ไม่ใช่
อ้าว ตี ลังกา สองตลบเลย
What you are here
ไอ้นี่
อ่าน
ไหว
มันไม่กลัว
ไม่ทันกูก็เอียงหัวตามไปด้วยอ่ะเอียง
ผมการเขียนความ
โอ้กูเอียงหัวตามอ่ะ
เจอกัน
ไม่การเขียนความ
อ้าว
อ้าวกลับมาที่เดิม
มากันต่อที่ chapter 2หรือเปล่าหรือ chapter 1เนี่ย
เฮ้ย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 
เออเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้
นี่ chapter 1อยู่เหรอ
I'm running for you
อะไรไม่ได้เก็บอะไรวะ
มาดู
โอ้ไฟแช็ก
ไหนไฟแช็ก
ไหน
นี่
ไปไหน
ขาดเดียวที
อ๋อนี่เอากันแล้ว
นี่กูยังไม่เอา
ไม่ต้องไปไหนเนี่ยเกิดมากลาง
เนี่ยไฟแช็กเต็มเลยเนี่ย
เออไอตรงที่กูมาข้างล่างกับไอ้ปูนนี่หว่าแล้วสวิตช์ไฟตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่ได้หาอะไร
สับขึ้นดิ
ให้ขาของเพื่อออกมาจากที่นี่ตรงสเตซี่
เปิดสวิตช์เหมือนเดิมดีกว่า
อ่า
เปิดไม่เปิดอะจริง
เรียกหรอ
อุ้ยอุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ยมันจะฆ่า
โอ้เธอเป็นใคร
ไม่จะน่ากลัวเลยวะ
เออมันละมันไล่มัน
ไอ้เหี้ยอะไรหน้าด้วย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่มีหน้าด้วย
เออไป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 
เย็นใจเย็นปิดประตู
ไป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 เปิดหน้าแม่งนี่
เดิน
ปิดประตูด้วยปิดประตูปิดประตูปิดประตู
มันไปแล้วไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
ปิดประตูสิ
หายไปแล้ว
ไม่หายไปเหรอ
หายไปแล้วหายไปแล้ว
หายไปแล้วมันหายไปแล้ว
หาอะไรมางัดใช่ไหม
นี่อะไรงัดวะ
ดีแล้วมัน
โอ้ god
ดักแทนผีไม่น่ากลัวแต่ผีวิ่งไล่เอ้ยไม่ขึ้นชั้นสองทางตันทางมันตัน
เฮ้ยคุณ
ชั้นสองทางมันตัน
จดหมายจดหมายเจอจดหมาย
จดหมาย
โอ้ยมาแล้ว
เก็บไม่ได้
โน
โอ้ god โดนแล้วเลือดลดโอ้ my god พูด
ไอ้ผี
ไปไปไปถอยไป
ไปละ
โจ๊ก what the fucking you
โดน damage ก็ได้นะจริงๆอ่ะ
จู
เออ
มันกดวิ่งได้ไหมรับตกลงกันเนี่ย
โอ้เจ็บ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 
เด้งออกมา
เฮ้ยทีวีมีรูป
มันวิ่งไม่ได้นะมีแต่วิ่งสโลว์
เราไง
เฮ้ยกุญแจบุ๊กบุ๊กกุญแจหลังรูป
3 0 3 03เลข
ผีมา
โอ้เลื่อนรถ
แม่ฮะแม่ฮะ
กูเองกูเอง
เฮ้ยใครจากไรปิดประตูวะ เย้ยจะตาย
ไปมายา
ออกไปแล้วออกไปแล้วหาย
ให้
นี่หมายเลขทีวี03ไม่รู้เป็นเลขใบหรืออะไรนะแต่จำไว้03
สามแล้วบุ้งไปไหนล่ะ
เออ
นี่ไง
เฮ้ยใครไอ้กูแล้วดิวอะ
งะ ประตูปอโอ้ยพวกมึงอะ
แล้วตรงนี้มีจดหมายว่าเพื่อน
โอ้ยเพิ่งเห็นไงจดหมายอะ
เป็นจดหมายตรงโต๊ะ
มาอีกแล้วแล้วมึงจะปิดประตูทำไม
เออมาแล้วมาแล้วมา
โอ้ โง่เออ เรียบร้อยไอ้ปูน
ไอ้บุญไอ้จู
ยื้อ
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย
ปูนตาย
เฮ้ยมา
โดนอัดอัดรู
เออ
รับ
อืม
เออ
เอือ
ไอ้ตัวใหม่ปูนใหม่อยู่ที่เดิม
เดี๋ยวมันติดบั๊กกันมั้ง
อะไรปูนนะ
ไอ้ผีบักผีบัก
เฮ้ยปูนช่วยชีวิต
โอ้โอ้ no
แล้วเลือดไอ้ปูนก็ลด
โอ้ โอ้ว้าว
มันยังอยู่ปะเนี่ย อ้าว ปูนหาย
เรียบร้อย
ชิบหาย
ไปเลย
นี่ปีเตอร์
โอ้ยตายแล้วมันเด้งออกโอ้ยโอ้ยโอ้ยกู
ไอ้นะปูน
ลาก่อนเอ้ย
โอ้บ้านมันก็ย้ายใหญ่ ทำไมไม่ตีหน้าต่างแล้วก็เดินออกเลยวะ
นั่นสิ แตงแตงแตง
กำพงช่วยฉันด้วยกำพง ไอ้นี่กับกำพงไหนยากกว่ากันเนี่ย
อันนี้กำกวม
เฮ้ยนี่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 
คือกำ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอะไรไม่รู้เดินมั่วๆได้
ไอ้บอกนะไอ้ไปทุบข้างล่างเหรอเฮ้ยตรงนี้มีทางไป
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วกูพูดแค่นั้นแหละมันมาแล้ว
เฮ้ยกูได้คีย์มาแล้วกูได้คีย์แล้ว
ใช่ใช่วัดรูปห้องน้ำห้องน้ำไปเปิดชั้นสอง มันดักนะเมื่อกี้มันดัก
ชั้นสอง
เรา
ไม่มี กลับมาครับทุกคนรอบนี้ไอ้ปูนตายหาไปแล้ว
อุ้ยกลัวกลัวไอ้ก้า ตกใจไอ้ก้า
เอาไฟใช้หมดพอดี
ยืนนิ่ง มันดักนะมันดักมันดัก ไอ้นิ้วระวังมันวาร์ปอัดหน้า
ชั้นสอง
ระวังมันวาร์ปอัดหน้า
หุ่นละหุ่นเลยมันไม่ได้ตายแบบชั่วอะไรนะ
ซ้ายเชีย ตัวเราก็ใหญ่กว่ามันแถมเรามีเยอะกว่ามันทำไมเราไม่ต่อยเด็กผู้หญิงตัวน้อยๆวะ
<laughs>
อืม
แล้วดูโหดแรงห้องไหนมันล็อกวะ
เด็กตัวนี้
ห้องนี้เหรอ
นี่ อู้ยล้าง
อุ้ย
เฮ้ย
หน้าอยู่
แล้วมันห้องน้ำไม่ใช่เหรอ
ล็อกแล้วอันล็อกแล้ว
วันนี้ฮะ
ชีตายแล้ว
โอ้
เธอตาย
ชีดา
แต่เธอ
ใครใส่คุณเดอร์
ได้ ได้
โง่ขอท้องนะ โง่ Enter Jack Room
มามีมา
โอ้ยตรงนี้มีคนฆ่า
Jack Room เฮ้ยจบแล้วเล่นจบแล้ว
สเตซี่
เอ้ยจบแล้ว
มีคนฆ่าสเตซี่แล้วก็แจ็ค
แจ็คโรส
ไอ้ปูนเกิดอะไรขึ้นกับไอ้ปูนนั่นคือคำถามเกิดอะไรขึ้นกับไอ้ปูน
แจ็คสเตซี่ จบแล้ว
ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะเห็นไม่ใช่
แล้วไงต่อ
ก็จบกันแล้วครับกับเกม Roblox ใน map ของ IMAGINE นะครับ ก็รู้สึกว่า map นี้ quest บางอันที่มันเขียนอยู่บนซ้ายมือมันเป็นคำใบ้ที่กว้างไปหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เลยต้องใช้เวลาหาในการหานิดนึงนะครับ ก็นั่นแหละ ตอนสุดท้ายก็มีผู้ชายตายชื่อแจ็ค แล้วก็ผู้หญิงน่าจะชื่อสเตซี่ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมที่ทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ งั้นก็ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอต่อไป EP ต่อไปไว้เจอกันครับผม บ๊ายบายจ้า วู้